มาดูเมนูวันหยุดของคุณแม่กันค่ะ วันนี้คุณแม่จะทำอะไรให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อทานนะคะ เมนูวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่ฝนตกทั้งวันด้วยค่ะ คุณแม่ก็เลยอยากจะซดน้ำร้อนๆนะคะ ก็เลยจัดเป็นเมนูข้าวต้มหมูหมึก กุ้งค่ะ นี่นะคะ น้ำซุปของคุณแม่นี่จะปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของน้ำซุปก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะใส่ใบเตยนะคะ รากผักชี รากขึ้นฉ่ายค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะคะ มีเกลือ มีรสดีค่ะ ส่วนผงนัวนี่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เหยาะซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพิ่มสีสันนะคะ แต่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ก็จะออกมากลมกล่อมก็คือลองชิมดูค่ะ น้ำซุปเนี่ยนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะรอน้ำค่ะ สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่หมูหมึกกุ้งลงไปนะคะ ข้าวก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเราใส่ข้าวนานข้าวเราก็จะไม่แข็งค่ะ อันนี้นะคะก็แล้วแต่ความชอบค่ะ บางคนก็ ตักข้าวสวยใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำราดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลค่ะ แล้วคุณแม่ก็ตอกไข่ใส่ลงไปด้วย 3 ฟองนะคะ หม้อนี้ แต่ว่าไข่ของคุณแม่ก็ไม่อยากให้มันแข็งแล้วก็สุกมากเกินไปค่ะ เราก็จะมาตอกไข่เอาตอนท้ายนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับกลิ่นจังเลยค่ะ ว่าข้าวต้มหม้อนี้คือหอมมากเลยค่ะ ส่วนความอร่อยนี้รับประกันเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า น้ำซุปของคุณแม่นะคะดูก่อน ดูไข่ก่อนเลยค่ะ คือน่ากินมากค่ะ น้ำซุปนี่สามารถเป็นได้ทั้งน้ำซุปข้าวต้ม น้ำซุปต้มแซ่บกระดูกหมูที่แบบปรุงรสจัดจ้านได้ แล้วก็เป็นน้ำซุปสำหรับ ก๋วยจั๊บญวนก็ได้นะคะ อันนี้เอาไปทำดัดแปลงได้เลยค่ะ ว่าเราจะให้เป็นน้ำซุปของอะไรดีนะคะ